ในปี 2007 MSI เปิดตัว GX 600 Gaming Notebook รุ่นแรกของโลก มีปุ่มเทอร์โบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และมีระบบระบายความร้อน Cooler Boost ทำให้ MSI เป็น gaming โน้ตบุ๊กสำหรับ e-sport อย่างแท้จริง ปี 2008 MSI ได้สนับสนุนทีม e-sport ระดับมืออาชีพกว่า 20 ทีม และกิจกรรม e-sport กว่า 500 รายการทั่วโลก MSI ได้อุทิศตนเพื่อชุมชนเกมอย่างแท้จริง ยังมี MGA งาน e-sport ระดับโลกที่ MSI ได้ทุ่มเทพัฒนาอย่างเต็มที่ ปี 2013 MSI เปิดตัว gaming โน้ตบุ๊กสำหรับ e-sport รุ่นบางเป็นเครื่องแรกของโลก ในชื่อ GS 70 Stealth MSI Gaming Series ครองอันดับหนึ่งส่วนแบ่งตลาดโลกเป็นเวลา 4 ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2014 ธุรกิจโน้ตบุ๊กของ MSI เติบโตอย่างต่อเนื่อง ปี 2015 MSI มีส่วนแบ่งตลาด 19% ในแง่ของ gaming โน้ตบุ๊กและขึ้นเป็นที่หนึ่งของโลก แสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของ MSI ต่อชุมชนเกมเมอร์ โดยร่วมมือกับ ESL ในฐานะพันธมิตรอย่างเป็นทางการในปี 2018 MSI ยังมีแผนสลับการตลาดของเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในปี 2018 มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่เหล่าครีเอเตอร์ที่เน้นในการทำงาน มีการเน้นไปที่อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง MSI ให้การสนับสนุนอุปกรณ์ที่ดีที่สุดแก่อุตสาหกรรมของครีเอเตอร์ โดยการเป็นพันธมิตรที่ยาวนานกับ Adobe MSI ได้เป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการของ Adobe Max ในงานประจำปี 2019 ด้วยอุตสาหกรรม e-sport ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น MSI ได้รับเกียรติให้สนับสนุน eSport Rise of the New King สารคดีที่ผลิตโดย Discovery Channel MSI เปิดตัว Prestige Series รุ่นใหม่สำหรับครีเอเตอร์และผู้ใช้ทางธุรกิจ MSI Prestige Series เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ใช้ที่เน้นในด้านการพกพา GE 66 Raider Dragon Shield รุ่นพิเศษเปิดตัวร่วมกับ Hollyverse ในปี 2020 เทคโนโลยีฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์พิเศษ ด้วยการวิจัยและพัฒนาทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ระดับแนวหน้าของ MSI Intel และ Microsoft พาร์ทเนอร์ของ MSI ได้มองเห็นศักยภาพการใช้งาน การระบาดใหญ่ทั่วโลกในปี 2020 ได้เปลี่ยนชีวิตผู้คนไปตลอดกาล MSI ได้พัฒนา Business and Productivity Series รุ่นใหม่ที่มุ่งเน้นไปที่ 6 ประเด็นหลัก ความปลอดภัย การควบคุมด้านไอที ความเสถียรและความน่าเชื่อถือ ประสิทธิภาพการทำงาน ซอฟต์แวร์ทางธุรกิจ และประสบการณ์ในการใช้งาน งานเปิดตัวเสมือนจริงที่ยิ่งใหญ่ MSI ROG Ultimate Shockwave MSI เป็นหนึ่งในแบรนด์แรกที่เปิดตัวแล็ปท็อปสำหรับเล่นเกมระดับ high-end ด้วย GPU RTX 30 Series สัญลักษณ์ของผู้กำเนิดเทพเจ้าแห่งบาบิโลเนียน GE 76 Raider Dragon Edition Tiamat นิยามใหม่ของการเล่นเกมในระดับพรีเมียม MSI ผสานเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมเข้ากับสุนทรียศาสตร์ และอุปกรณ์สำหรับมืออาชีพด้านธุรกิจ Summit E13 Flip และ E16 Flip และ MSI Pen ด้วยอัตราส่วนทองคำ 16:10 และการออกแบบตัวเครื่องแบบพิเศษ Creator C16 ที่สุดของความสุนทรีย์สำหรับครีเอเตอร์ในทุกๆด้าน MSI ร่วมมือกับซิโยชิ นากาโนะ ศิลปินชาวญี่ปุ่นชื่อดัง จากผลงานศิลปะ Romance of the Three Kingdoms และ Nobunaga Ambition และร่วมงานกับแชมป์โลก ZBrush มาเทน แวนโฮเวน ท้ายที่สุดการทำงานร่วมกันกับฟูจิวาระ ฮิโรชิ ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งในอุตสาหกรรมแฟชั่นและไอที ได้รับรางวัลระดับนานาชาติมากกว่า 17,800 รางวัล MSI ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีความมุ่งมั่นที่จะมอบประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับเกมเมอร์ ครีเอเตอร์ และกลุ่มนักธุรกิจชั้นนำทั่วโลก